ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 58 บนเวทีชูสิงยังสัมผัสความอันตรายที่ใกล้เข้ามาไม่ได้เขารอให้หมิงจูใช้กระบวนท่าออกมาก่อน ให้นักเรียนหญิงลงมือก่อนนี้เป็นมารยาทและการอบรมที่ดีเขาไม่อยากเสียมารยาท แต่ชูสิงไม่รู้ว่าวันนี้เขาต้องแลกอย่างแสนสาหัสเพราะคำว่ามารยาท เมื่อพลังปราณพลังสุดท้ายปล่อยออกมาจากตัวหมิงจูเหมือนดวงดาวหยุดอยู่รอบๆหมิงจูมีรอยยิ้มสดใสบนใบหน้า รอยยิ้มเดียวสามารถทำให้ใจหวั่นไหวรอยยิ้มเดียวสามารถล่มเมืองได้ รอยยิ้มของหมิงจูทำให้ชูสิงชะงักอยู่ที่เดิม จากนั้นหมิงจูลงมือทันที ฝ่ามือแตะลงบนอากาศเบาๆแสงนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาทันที เหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวมากมายส่องประกายทำให้ชูสิงอกสั่นขวัญแขวน ดาวเต็มฟ้าหมิงจูพูดออกมาเบาๆเสียงอันอ่อนโยนเหมือนกำลังครางเบาๆอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ชูสิงโดนโจมตีจากทุกด้านเหมือนพลังอันน่ากลัวแทงทะลุเสื้อปราณของเขาในพริบตา วิชากระบี่มังกรดำ ช่วงเวลากับขันชูสิงใช้วิชากระบี่ของตัวเองออกมา ปราณกระบี่กระจายออกมาปะทะกับแสงที่พุ่งเข้ามาไม่หยุด ชูสิงถอยหลังอย่างต่อเนื่องเหงื่อไหลลงจากหน้าผากทันใดนั้นโดนแสงหนึ่งโจมตี จนเกือบโดนทำร้าย เขาคิดไม่ถึงว่าศิษย์พี่หมิงจูที่อ่อนช้อยดั่งน้ำงดงามโดดเด่นจะลงมือโหดเหี้ยมแบบนี้ ชูสิงกัดฟันยกกระบี่ขึ้นมาขวางไว้ด้านหน้าแล้วตวัดกระบี่ออกไป ค่ายกลกระบี่ ค่ายกลยินอย่างปากว่าใต้เท้าแผ่ขยายออกไปเป็น10 เท่า กระบี่ยาวที่เกิดจากพลังปราณดูสมจริงปรากฏอยู่ข้างหน้าหมิงจู ตอนนี้ชูสิงกะจะพังพินาศไปทั้งคู่หมิงจูสะบัดมืออีกครั้งมีสร้อยข้อมือสีเงินปรากฏขึ้นที่มือขวามีกาแล็กซี่สลักไว้ด้านบน นี่คือสร้อยข้อมือเศษดาวอาวุธของหมิงจู พูดว่าเป็นอาวุธอันที่จริงคนที่รู้จะรู้ว่านี่เป็นผลงานที่ภูมิใจของนักเรกิ นักบูสามารถใช้ได้ผู้ฝึกชีก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ใส่พลังปราณเข้าไปเขย่าเบาๆกระบี่ที่มีแรงกระเพื่อมที่มองไม่เห็นพุ่งโจมตีเข้ามาเมื่อใช้แรงเขย่าอีกค่ายกลยินอย่างปักว่าใต้เท้าชูสิงมีแนวโน้มที่จะแตก ตอนนี้หมิงจูถูกปกคลุมด้วยแสงทั้งตัวเสื้อปราณของเธอแสบตาจนไม่สามารถมองตรงๆได้ ขนาดลู่ฝานกับศิษย์พี่ใหญ่มองเธอยังต้องหรี่ตามองเลย แควก เสียงเสื้อโดนฉีกดังขึ้นมาแขวนขวาของชูสิงโดนแสงหนึ่งแทงทะลุ ข้อมือสั่นจนแทบจับกระบี่ยาวไว้ไม่ได้ แย่แล้วศิษย์พี่ชูสิงจะแพ้แล้ว หานเฟิงร้อนใจมากแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย มีแสงพุ่งเข้ามาอีกชูสิงหลบไม่ทันแทงทะลุมาที่ข้อเท้าของเขา สีหน้าของชูเทียนกับลู่ฝานเปลี่ยนไป ชูสิงจะแพ้แบบนี้เหรอหมิงจูเห็นภาพตรงหน้าสะบัดมือเตรียมโจมตีชูสิงครั้งสุดท้าย พลังปราณบนตัวหมุนวนขึ้นมาแสงดวงดาวบริเวณรอบๆรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนพุ่งเข้าไปหาชูสิง นี่เป็นเสาแสงที่ใหญ่กว่าตัวชูสิงลู่ฝานไม่สงสัยเลยว่าถ้าโดนเสาแสงนี้ศิษย์พี่ชูสิงต้องบาดเจ็บจนลุกไม่ได้แน่นอน แต่จู่ๆศิษย์พี่ชูสิงสะบัดกระบี่ยาวค่ายกลยินอย่างปักว้าใต้เท้าปกคลุมตัวเขาเอาไว้ ตัวอักษร8ตัวปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เฉียนคุนเจิ้นสวินตุ้ยเกิ้นขานหลี อักษร8ตัวกลายเป็นกำแพงทนทานต้านทานการโจมตีถึงตายของหมิงจูเอาไว้ หานเฟิงเห็นแล้วอึ้งตะโกนออกมาว่าปากว่าสวรรค์ประทานศิษย์พี่ชูสิงฝึกถึงปากว่าสวรรค์ประทานแล้ว แข็งแกร่งจริงๆ ชูเทียนถอนหายใจยังดียังสู้ได้ไอ้ชูสิงยังมีวิธีสู้ แสงทั้งหมดโดนต้านทานเอาไว้ทั้งหมดชูเทียนสะบัดกระบี่อักษร8ตัวทำลายพลังปราณของหมิงจูลงพื้นหมิงจูตกใจเล็กน้อย นี่คือวิชากระบี่มังกรดำขั้น5ปากว่าสวรรค์ประทานเหรอ ชูสิงดูหมดแรงยิ้มแล้วพูดว่าศิษย์พี่หมิงจูสายตาหลักแหลมหมิงจูพูดว่าฉันควรพูดว่าศิษย์น้องชูสิงพยายามอย่างดีมากกว่า ถ้านายฝึกถึงขั้น6ยังสามารถสู้กับฉันได้อย่างสูสี ชูสิงสูดหายใจเฮือกพูดอกผายไหล่ผึ่งว่าศิษย์พี่หมิงจูลองดูได้นะ ดวงตาหมิงจูฉายแววประหลาดดูเหมือนนายฝึกถึงขั้น6แล้วจริงๆนักเรียนคนอื่นรอบๆรวมถึงพวกนักเรียนที่ใช้กระจกจำภาพดูพากันกลั้นหายใจจ้องค่ายกลยินอย่างปากว้าบนตัวฉูสิง ขนาดอาจารย์อูโฉยังหันไปมองอาจารย์อี้ชิงเขาฝึกถึงขั้น6แล้วจริงเหรอเป็นไปไม่ได้แดนปราณชีวิตลงไปไม่มีใครฝึกปากว้า16อักษรได้ อาจารย์อี้ชิงยิ้มแล้วพูดว่าทุกเรื่องมีความเป็นไปได้ไม่ใช่หรือไง สีหน้าอาจารย์อูโฉเปลี่ยนไปดูเหมือนทั้งสถาบันสอนวิชาบู ประเมินคณะหนึ่งเดียวของพวกนายต่ำไป อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์อูโฉหัวเราะเบาๆในที่ต่อสู้มีแสงสว่างขึ้นข้างชูสิง แต่ครั้งนี้ชูสิงทำให้ทุกคนเหลือเชื่อเอาค่ายกลปากว้าบนตัวพร้อมกับพลังปราณใส่ลงไปในกระบี่ยาวทั้งหมด วิธีที่เขาทำแบบนี้เป็นการเปิดเผยตัวเอง ให้กับการโจมตีของหมิงจูหมิงจูขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าทำไมชูสิงถึงทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ศิษย์น้องชูสิง นายกำลังรนหาที่ตายหมิงจูพูดเตือนด้วยความหวังดีแต่ชูสิงทำเพียงยิ้มแล้วพูดว่าคงงั้นมั้งศิษย์พี่หมิงจู พูดพลางกระบี่ยาวในมือชูสิงมีแสงสว่างจ้ามีเพียงชูสิงที่รู้ว่าทุกครั้งที่พลังปราณฌานจิตของศิษย์พี่หมิงจูโจมตีโดนเขาทำให้เขาเสียยกพลังปราณไปแบบไม่มีเหตุผลพลังปราณที่เขาเหลืออยู่ตอนนี้เพียงพอให้เขาใช้พลานุภาพของวิชากระบี่มังกรดำขั้น6เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียว เห็นชูสิงระเบิดพลานุภาพออกมาหมิงจูรีบควบคุมแสงบริเวณรอบๆปล่อยเสาแสงออกไปโจมตีเขา แต่เกิดเรื่องประหลาดขึ้นเมื่อแสงหนึ่งโดนชูสิงเหมือนชูสิงรู้ก่อนแล้วขยับเท้าไปข้างๆหลบแสงได้พอดี แต่แค่ครั้งนี้ยังไม่เท่าไรจากนั้นเสาแสง10แสงที่พุ่งเข้ามาโดนฉูสิงหลบได้เพียงแค่เคลื่อนไหวในขอบเขตเล็กๆเขาแทบจะไม่ลืมตาขึ้นมามองทำเพียงแค่มองกระบี่ในมือ เขามีตาด้านหลังหรือไง นักเรียนคณะสงบใจคนหนึ่งอดตะโกนออกมาไม่ได้ หานเฟิงฉูเทียนและลู่ฝานเผยรอยยิ้มอย่างรู้กัน ความสามารถการคิดคำนวณ นี่เป็นความสามารถการคิดคำนวณของศิษย์พี่ฉูสิง เขาต้องจำตำแหน่งที่แสงทั้งหมดพุ่งมาอย่างแน่นอน จากนั้นใช้การคำนวณเพื่อหลบ พรสวรรค์และความสามารถที่น่ากลัวเช่นนี้คนอื่นยากจะจินตนาการได้ถูกใช้ออกมาในเวลานี้ได้อย่างแข็งแกร่ง แค่หมิงจูไม่เปลี่ยนตำแหน่งของแสงจากปราณก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แววตาของหมิงจูเคร่งขรึมเธอเพิ่งเคยเจอคนที่ใช้วิธีประหลาดแบบนี้ทำลายค่ายกลสังหารของเธอ ทันใดนั้นกระบี่ในมือฉูสิงมีอักษร16ตัวสว่างขึ้นมา เฉียนคุนเจิ้นสวินตุ้ยเกิ้นขาน หลี ซิวเซิงซางตู้จิงสื่อจิงไค ข้า สร้อยข้อมือของหมิงจูสั่นอย่างรุนแรงครองวิญญาณผูกมัดจิต ตัวอักษร16ตัวระเบิดขึ้น16ครั้ง ทั้งโถงหลักเจอการทำลายอันน่ากลัวเพียงครั้งเดียว นักเรียนนับไม่ถ้วนพยายามถอยหลังสุดชีวิตตัวแทบจะแนบกับกำแพงแล้ว ขนาดอาจารย์อูโฉยังต้องใช้ค่ายกลป้องกันต้านทานพลานุภาพระเบิดเพื่อไม่ให้โดนผู้บริสุทธิ์ กลางโถงหลักเละเทะไปหมด เงาคนสองคนกระแทกลงกับพื้นหมิงจูผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดเผยให้เห็นผิวขาวบริสุทธิ์ มุมปากมีเลือดมือจับตรงหน้าอก เหมือนบาดเจ็บภายใน อากหมิงจูรีบกลายเป็นสายลมพุ่งไปด้านหลังทันที เพียงพริบตาก็หายไปจากโถงหลัก นี่เป็นครั้งแรกที่หมิงจูเป็นแบบนี้ต่อหน้านักเรียนคณะสงบใจ เดิมทีเธอไม่พ่ายแพ้ศัตรูอีกทั้งยังเดินออกไปอย่างสง่างาม ดูเหมือนวันนี้ชูสิงทำเรื่องที่คนมากมายไม่สามารถทำได้ เพิ่งผลการฝึกตนแดนปราณนอกขั้นหนึ่งแท้ๆแต่สามารถสู้กับหมิงจูที่อยู่ในระดับแดนปราณนอกขั้น3จนอยู่ในสภาพแบบนั้นอีกทั้งยังทำเรื่องที่สกปรกขนาดนั้นด้วย ทุกคนหันมามองชูสิงอีกครั้งเห็นสีหน้าของชูสิงราบเรียบมากเลือดที่ออกมาจากหางตาและจมูกภาพนั้นมันตลกมาก โดยเฉพาะเลือดกำเดาที่ออกมาจากรูจมูกเหมือนไม่ได้โดนคนซัดมาการไหลของเลือดเหมือนน้ำตกอย่างไรอย่างนั้น อาจารย์อูโฉอึ้งไปสีหน้าไม่สู้ดีภาพที่เห็นตอนนี้เธอไม่รู้ควรพูดอะไรดี นักเรียนคณะสงบใจคนอื่นอึ้งไปก่อนตอนแรกจากนั้นพากันโมโหจากนั้นตะโกนออกมาเสียงดัง ไร้ยางอาย อันธพาล สมควรตายฉันจะสู้กับนาย อันธพาลคณะหนึ่งเดียว ทุกคนพากันเดือดดาลไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างพากันจะเข้ามาสู้กับชูสิง ชูสิงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เหมือนกำลังนึกย้อนไปเมื่อครู่ อาจารย์อูโฉพูดด้วยเสียงกังวานทุกคนเงียบให้หมด เสียงดังไปทั่วทุกคนรีบเงียบลง อาจารย์อูโฉสูดหายใจลึกสงบสติอารมณ์ของตัวเองจากนั้นพูดว่าระหว่างการแข่งขันห้ามส่งเสียงโหวกเวกชูสิงคณะหนึ่งเดียวเมื่อกี้คือความผิดพลาดที่เกิดจากความไม่ตั้งใจฉันตัดสินให้นายแพ้รอบนี้นายยอมหรือเปล่า ชูสิงยังคงอึ้งอยู่มองไปด้านหน้าอย่างเม่อลอย อาจารย์อี้ชิงอดกระแอมออกมาไม่ได้ชูสิงอาจารย์อูโฉพูดกับนายอยู่หน้า ชูสิงหลุดจากภวังค์รีบพูดว่าได้อะไรก็ได้ครับ ลงไปลงไป อาจารย์เต้ากวงอดพูดขึ้นมาไม่ได้ ชูสิงเดินกลับมาท่ามกลางสายตาอาฆาตของนักเรียนคณะสงบใจ เลือดกำเดาหยดลงบนพื้นชูสิงขี้เกียจเช็ด หานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่าศิษย์พี่ชูสิงเห็นอะไรมาล่ะ ชูสิงพูดช้าๆว่าขาวมากใหญ่มาก สี่คำนี้สื่อเอาไว้ทั้งหมดแล้ว ลู่ฝานอดหัวเราะออกมาไม่ได้ ศิษย์พี่ชูเทียนกับศิษย์พี่ใหญ่เกือบหัวเราะออกมา หานเฟิงตบไหล่ศิษย์พี่ชูสิงแล้วพูดว่าได้กำไรแล้วได้กำไรเต็มๆการแสดงออกของพวกเขาอยู่ในสายตาของพวกคณะสงบใจ เป็นการยั่วโมโหชัดหมิงจูสำหรับพวกเขาไม่เพียงแค่ศิษย์พี่ใหญ่ยังเป็นชื่อเสียงของคณะสงบใจอีกด้วยเป็นความภาคภูมิใจของคณะสงบใจ ตอนนี้โดนไอ้ลามกคณะหนึ่งเดียวทำให้แปดเปื้อนจะทนได้ยังไง เมื่อมองออกไปเห็นนักเรียนคณะสงบใจเกือบครึ่งมีเส้นเลือดปูดขึ้นมาบนหน้าผากดวงตาแดงกับนักเรียนพวกนี้เป็นนักเรียนชายจำนวนมากมีท่าทางเหมือนจะเอาชีวิตได้ทุกเมื่อ สายตาของนักเรียนหญิงที่มองชูสิงและคนอื่นเต็มไปด้วยความโมโหแทบจะเข้ามาควักลูกตาของชูสิง ชูสิงยังมีใบหน้าเหม่อลอยเหมือนยังคงนึกย้อนไป แต่ตอนนี้คณะหนึ่งเดียวแพ้ไปสองรอบแล้วจะแพ้อีกไม่ได้ ลู่ฝานมองศิษย์พี่ใหญ่แล้วพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่รอบต่อไปให้ผมละกัน เราสองคนต้องขึ้นไปสู้ ศิษย์พี่ใหญ่พยักหน้าเบาๆระวังด้วยเทียบกับอันดับการทำความเข้าใจวิธีสำคัญกว่า ลู่ฝานพูดว่าผมมีความยับยั้งชั่งใจอยู่แล้วครับ ลู่ฝานลุกขึ้นเดินไปที่ต่อสู้ เมื่อเห็นลู่ฝานออกมาหลิงเหยาลุกขึ้นมาทันที ครูมองแล้วประกาศว่าลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวสู้กับหลิงเหยาคณะสงบใจหลิงเหยาเดินก้าวเข้ามามองลู่ฝานอยู่อย่างนั้น ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่า เจอกันอีกแล้วนะหลิงเหยา หลิงเหยายิ้มเหมือนดอกไม้ใช่ช่วงนี้นายเป็นไงบ้าง ก็ไม่เลวนะเธอล่ะ ทั้งสองคนคุยกันต่อหน้าอาจารย์ทั้งสองคณะรวมไปถึงนักเรียนทุกคน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขณะศิษย์พี่หานเฟิงยังตกใจจนอ้าปากค้าง ศิษย์น้องลู่ฝานทำอะไรอยู่จีบสาวต่อหน้าทุกคนเหรอ ศิษย์พี่ชูสิงตั้งสติได้แล้วกำลังใช้เสื้อเช็ดเลือดบนหน้า ศิษย์พี่ชูสิงไม่สนใจอาการบาดเจ็บภายในสักนิดแค่คราบเลือดบนหน้าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์เล็กน้อยจำเป็นต้องเช็ดให้สะอาด นี่คือทักษะการต่อสู้พิเศษ นายจะไปรู้อะไร ศิษย์พี่ชูสิงหัวเราะแล้วเอ่ยขึ้น หานเฟิงพูดว่าผมไม่รู้จริงๆศิษย์พี่ชูสิงถ้าพี่ไม่บอกวิชากระบี่พิเศษและทักษะกับผม ชูสิงขี้เกียจสนใจเขาแล้วหันไปมองลู่ฝาน ตอนนี้ลู่ฝานกับหลิงเหยาคุยกันสนุกขึ้นเรื่อยๆ คนอื่นทนดูทั้งสองคนคุยกันไม่ได้แล้ว อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์อูโฉตะโกนขึ้นพร้อมกัน หลิงเหยา ลู่ฝาน ลู่ฝานกับหลิงเหยาหันมา อาจารย์อี้ชิงยักคิ้วหลิ่วตาให้ลู่ฝาน ลู่ฝาน นายมาแข่งขันไม่ได้มาพูดเรื่องความรัก อาจารย์อูโฉก็มองหลิงเหยา หลิงเหยา ตอนนี้กำลังต่อสู้อยู่ถ้าพวกเธออยากคุยกันรอให้แข่งเสร็จค่อยคุยกันได้ไหม หลิงเหยาหน้าแดงเล็กน้อยแล้วพยักหน้า ลู่ฝานสีหน้าเหนื่อยใจมองหลิงเหยาแล้วพูดว่างั้นก็ได้หลิงเหยา เธอใช้กระบวนท่าออกมา ฉันจะรับเอง หลิงเหยาส่ายหน้าเคล็ดวิชาที่ฉันใช้เป็นมีไม่มาก เราตัดสินแพ้ชนะด้วยกระบวนท่าเดียวดีไหม ลู่ฝานอึ้งไปเล็กน้อยจากนั้นพูดว่าตัดสินแพ้ชนะด้วยกระบวนท่าเดียวยังไง หลิงเหยาพูดว่าแค่นายรับกระบวนท่าฉันได้ ถือว่านายชนะแล้ว หลิงเหยาเพิ่งพูดจบเย็นหรานที่อยู่ข้างๆตะโกนว่าไม่ได้สิทธิ์น้องหลิงเหยา เธอทำแบบนี้จงใจอ่อนข้อให้หรือเปล่าอย่าบอกนะว่าเพราะเธอชอบลู่ฝานแล้วจะยอมอ่อนข้อให้ในการต่อสู้จัดอันดับคณะ เสียงตะโกนของเย็นหรานทำให้คนจำนวนไม่น้อยถกเถียงกัน หลิงเหยาพูดเสียงก้องว่าฉันจะใช้จิตบูเข้าฌานกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นท่าไม้ตายใหญ่ของฉันถ้าศิษย์พี่เย็นหรานไม่เชื่อฉันงั้นรอบนี้พี่มาสู้ละกัน เย็นหรานโดนหลิงเหยาพูดประโยคนี้ใส่จนอึ้งไป ลู่ฝานขี้เกียจสนใจเย็นหรานแต่เมื่อได้ยินจิตบูเข้าฌานก็สนใจขึ้นมาทันที ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าจิตบูเข้าฌาน ต้องช่วยชี้แนะให้ด้วยนะ หลิงเหยายิ้มออกมาต้องทำให้นายพอใจแน่นอน รอยยิ้มบนใบหน้าหลิงเหยาค่อยๆหายไปมีพลานุภาพแปลกประหลาดเกิดขึ้นบนตัวเธอ เหมือนน้ำเย็นสาดลงบนตัวเย็นสถานไปถึงขั้วหัวใจ มีแสงสีเงินสว่างขึ้นในแววตาของหลิงเหยา เหมือนแสงจันทร์ส่องลงมาแสงสีขาวเงินเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ดวงตาสองข้างของเธอสว่างเหมือนดวงดาวมองดูดีๆเหมือนมีกาแล็กซี่เคลื่อนไหวอยู่ในดวงตาของเธอ หลิงเหยากวาดตามองทุกคนคนที่มองเห็นดวงตาเธอต่างมีสีหน้าตะลึง นักเรียนยืนนิ่งเหมือนหินไปเป็นแถบ ขนาดอาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงโดนสายตาของหลิงเหยามองมาก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย จิตบูเข้าฌานอันน่ากลัว สามารถส่งผลกับสภาพจิตใจบู๊ของคนได้ด้วย อาจารย์อี้ชิงสีหน้าประหลาดเคล็ดวิชาบู๊แบบนี้สถาบันสอนวิชาบู๊ไม่สามารถถ่ายทอดให้ได้ เคล็ดวิชาบู๊ระดับดินทั่วไปเปรียบเทียบกับมัน มีความด้อยกว่าอย่างชัดเจนต้องเป็นยอดฝีมือถ่ายทอดให้แน่นอนนั่นหมายความว่าเบื้องหลังของหลิงเหยาต้องมียอดฝีมืออยู่แน่นอนถึงขั้นที่เป็นผู้แข็งแกร่งเซียนบู รอยยิ้มอยู่บนใบหน้าอูโฉเธอรู้ที่มาของจิตบูเข้าฌาน และพอรู้ว่าผู้อาวุโสท่านใดถ่ายทอดให้แก่หลิงเหยา ตอนนี้หลิงเหยาพอชำนาญจิตบูเข้าฌานแค่ผลการฝึกตนพลังปราณของหลิงเหยายังไม่แข็งแกร่งพอไม่งั้นถึงเธอนำคณะสงบใจสู้ไปจนถึงคณะหยินหยางอูโฉก็ไม่มีทางแปลกใจหรอก ตอนนี้ดูว่าลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวจะต้านทานได้หรือเปล่า อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงมีแววตาเคร่งขรึม เดิมทีพวกเขามั่นใจในตัวลู่ฝานมาก แต่เมื่อหลิงเหยาใช้วิชาสงบจิตอันแปลกประหลาดพวกเขาจึงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไรแล้ว พวกเขาหวังเพียงว่าลู่ฝานจะต้านทานโดยใช้ผลการฝึกตนที่มีอยู่ในร่างกาย ตอนนี้พวกเขาคิดว่าสิ่งที่ลู่ฝานพึ่งได้มีเพียงเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเท่านั้น สีหน้าของลู่ฝานยังนิ่งตอนนี้ดวงตาสว่างของหลิงเหยาจ้องเขม็งมาที่เขา ทั้งสองคนสบตากันลู่ฝานรู้สึกถึงพลังอันแข็งแกร่งพุ่งเข้ามาในสมองของเขา เขาไม่รู้ว่าพลังนี้มาจากไหนและไม่รู้ว่าพลังนี้ก่อตัวขึ้นได้ยังไงเป็นพลังปราณหรือพลังชี่หรือเป็นพลังอื่นไม่รู้เลยมองพลังนี้บ้าคลั่งเหมือนพายุในสมองของเขา ปราณชี่ในตัวเขาเริ่มโจมตีกลับในหัวของลู่ฝานมีภาพลวงตาเกิดขึ้นเป็นฉากๆภูเขาและแม่น้ำท้องฟ้าแจ่มใส วิวแต่ละภาพ เหมือนค้อนหนักทุบหัวเขา มุกเทพของลู่ฝานปล่อยปราณชี่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายทันทีเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในตัวเขา คิดไม่ถึงว่าวิธีของหลิงเหยาทำให้การเคลื่อนไหวพลังปราณของเขาเร็วขึ้นลดเวลาทำความเข้าใจของเขา ลู่ฝานอาศัยจิตใจของตัวเองรับการโจมตีรอบแรกได้จากนั้นปราณชี่ที่พุ่งไปบนหัวกลายเป็นพลังวิญญาณเข่นฆ่ากับพลังนี้ พลังทั้งสองฟาดฟันกัน ทุกครั้งที่ฟาดฟันกันลู่ฝานสัมผัสได้ว่าสภาพจิตใจของตัวเองได้รับผลกระทบเล็กน้อย ความรู้สึกแปลกๆพุ่งเข้ามาในหัวเขาแทรกซึมเข้ามาในใจเขา ลู่ฝานได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆลู่ฝาน นายชอบฉันไหม เสียงสดใสน่ารักลู่ฝานฟังออกทันทีว่าเป็นเสียงของหลิงเหยา ผู้หญิงคนนี้เอาความรู้สึกตัวเองส่งเข้ามาขณะกำลังต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยนะ แต่เคล็ดวิชาบูนี้เก่งกาจมากในเมื่อส่งความรู้สึกของตัวเองมาในใจคนอื่นได้แน่นอนว่าต้องทิ้งความรู้สึกเชิงลบไว้ในใจคนอื่นได้เช่นกัน